ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สระในภาษาไทย สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอะ สระโอ สระเอาะ สระออ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอั่ว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา ตั๋วรึ ตั๋วรือ ตั๋วลึ ตั๋วลือ